ติดตามช่อง Motorline Autogarage เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ทุกคัน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึก Volvo ซี สี่สิบ Recharge สองพันยี่สิบสี่ รถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่จับตามองด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยและเทคโนโลยีขั้นสูง Volvo ซี สี่สิบ Recharge เป็น เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดแต่มีความแรงและความหรูหราในตัวพร้อมตอบโจทย์ผู้ที่ชื่นชอบความสะดวกสบายและสมรรถนะในการขับขี่ รูปลักษณ์ภายนอกของ ซี สี่สิบ Recharge มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย ด้วยหลังคาลาดเอียงแบบคูเป้ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกระจังหน้าแบบปิดซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟฟ้าเสริมความล้ำหน้าและลดแรงต้านลม ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ให้ความสว่างสูงและปรับการกระจายแสงอัตโนมัติช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน การตกแต่งภายในของ Volvo ซี สี่สิบ Recharge สองพันยี่สิบสี่ เน้นความเรียบหรูด้วยวัสดุคุณภาพสูงและการออกแบบที่คำนึงถึงความยั่งยืน เบาะนั่งทำจากวัสดุรีไซเคิลและให้ความสบายยาวนาน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กลางแดชบอร์ดรองรับระบบ Infotainment ของ Google ที่มีทั้ง Google Map Google Assistant และ Google Play Store ทำให้ผู้ขับสามารถเชื่อมต่อและควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถได้อย่างสะดวกและไร้รอยต่อ หน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งข้อมูลการขับขี่ให้ตรงตามความต้องการทั้งความเร็ว ระยะทางและพลังงานแบตเตอรี่ระบบความปลอดภัยของ ซี สี่สิบ Recharge สองพันยี่สิบสี่ เป็นมาตรฐาน Volvo ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกมีระบบ Pilot Assist สำหรับการช่วยขับขี่ในทางตรงและทางโค้ง ระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ช่วยลดความเครียดและเพิ่มความปลอดภัยในทุกการเดินทาง Volvo ซี สี่สิบ Recharge ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมประมาณ สี่ร้อยสอง แรงม้าทำให้สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง สี่จุดเก้า วินาทีแบตเตอรี่ความจุ เจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางการขับขี่สูงสุดประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งการชาร์จแบบเร็วสามารถเติมพลังงานถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียง สี่สิบ นาทีระบบขับเคลื่อนทั้งหมดเป็นแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ทำให้สามารถควบคุมรถได้ดีทั้งบนถนนเปียกและทางโค้ง Volvo ซี สี่สิบ Recharge ยังมีโหมดการขับหลายรูปแบบให้เลือก ทั้งโหมด Eco สำหรับการประหยัดพลังงานโหมด Comfort สำหรับการขับขี่นุ่มนวลและโหมด Performance สำหรับการขับขี่ที่สนุกสนานและเร้าใจ ฟังก์ชันเสริมอื่นๆ เช่นระบบเสียงคุณภาพสูง Harman Kardon หลังคาพาโนรามา ระบบนำทางอัจฉริยะและการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือไร้สาย ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารได้รับประสบการณ์การเดินทางที่ครบครันและสะดวกสบาย Volvo ซี สี่สิบ Recharge สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหารถ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่รวมเอาสมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว ไม่เพียงแต่ตอบสนองต่อการขับขี่แบบเมืองและทางไกล แต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบและวัสดุที่ยั่งยืน การออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและภายในที่หรูหราทำให้ ซี สี่สิบ Recharge เป็นรถที่ทั้งใช้งานจริงและมีสไตล์ในเวลาเดียวกัน สรุปแล้ว Volvo ซี สี่สิบ Recharge สองพันยี่สิบสี่ เป็นรถไฟฟ้าที่ครบเครื่องทั้งด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบายและประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยม ติดตามช่อง Motorline Autogarage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับวงการยานยนต์ทุกวัน